ทราบว่าเมื่อก่อนหาดจอมเทียนแล้วก็หาดพัทยาเนี่ย ในหลาย ๆ กีฬานะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็ ครับแค่หมูเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนพัทยา7เป็นนักกีฬา
ของสโมสรนะคะ ก็จริงๆแล้วอยาก
นักกีฬาเอามาจาก
นักกีฬามาจาก Reserve
คุณเลย
ใช่ วิธีการมีแค่นี้จริงๆคือมันง่ายมาก
พัทยาจุดขายนะครับก็คือธรรมชาติชายหาดนะครับที่มีความสวยงามนะครับ ถ้าเราไม่
ไปดูกันนะครับการแข่งขันกีฬาชายหาดเมืองพัทยาวันศุกร์นี้ที่หาดจอมเทียน
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 27 สิงหาคม ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 พัทยา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาชายหาดเมืองพัทยา ประจำปี 2567 พัทยาบีชเกม 2024 พร้อมด้วยเรือเอกธรรมทัศน์กล่อมแก้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นางสาวสุพิชา พรรณาวิโรจน์ ตัวแทนสโมสรกระดานยืนพายเมืองพัทยา นายอธิวัฒน์ พัชรปรีชาพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เดอะพินพอยท์ มาร์เก็ตติ้ง เอเจนซี่ จำกัด นางสาวเนตรนิชา วิวัฒนภักกุล ผู้อำนวยการแข่งขันเทนนิสชายหาด รายการ IFBT ประจำประเทศไทย และนางหทัยรัตน์ โพเกต ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 พัทยา ร่วมแถลงข่าว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมนักกีฬาจากสโมสรกระดานยืนพายเมืองพัทยา และสื่อมวลชน เข้าร่วม ด้วยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สโมสรกระดานยืนพายเมืองพัทยา สโมสรเทนนิสชายหาดเมืองพัทยา ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 พัทยา และบริษัท The Pinpoint Marketing Agency จำกัด กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาชายหาดเมืองพัทยา ประจำปี 2567 พัทยาบีชเกม 2024 ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 ณ บริเวณชายหาดจอมเทียน หน้าโรงแรมดีวารีบีช ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ชนิดกีฬาได้แก่ วอลเลย์บอลชายหาดประเภทชายและหญิง แข่งขันระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา 2. กิจกรรมวิ่งฟันรันเพื่อสุขภาพ แข่งขันในวันที่ 31 สิงหาคม เวลา 17 นาฬิกา ทำการแข่งขันในประเภทรุ่นโอเพ่น ไม่จำกัดอายุและเพศ ระยะทาง 3 กิโลเมตร พร้อมกิจกรรมรณรงค์เก็บขยะในธีมรักโลก ในระหว่างการแข่งขัน 3. กระดานยืนพาย แข่งขันในวันที่ 1 กันยายน เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 13 นาฬิกา 4. เทนนิสชายหาด แข่งขันระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน เวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ทั้งนี้แข่งขันภายใต้กฎกติกาอย่างเป็นระเบียบ สนุกสนานเพลิดเพลิน ก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาร่างกาย อารมณ์ สติปัญญา สังคม ทำให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมกีฬา และกิจกรรมนันทนาการมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเอาใจเหล่าคนรักเสียงเพลง กับดนตรียามค่ำคืน และสตรีทฟู้ดมาร์เก็ตตลอดทั้ง 3 วัน พลาดไม่ได้กับกิจกรรมการแข่งขันพัทยาบีชเกม 2024 ระเบิดความมัน 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายนนี้ ที่ชายหาดจอมเทียน ติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของพัทยาบีชเกม 2024
ทราบไว้นะครับว่าทางเมืองพัทยาเนี่ยมีชายหาดใช่ไหมครับ ซึ่งเราได้เปรียบในส่วนนี้มากตัวเทนนิสด้วยนะครับ แต่ว่าพอดีตอนนี้เข่าไปเตะบอลมา
นะครับ กรรมการผู้จัดการของบริษัทเดอะพินพอยท์ก็ปีนี้เราเพิ่มชนิดกีฬาเข้ามานะฮะจาก
ครับก็ในส่วนของทีมความพร้อมนะครับ แล้วก็ทีมงานที่มีความพร้อมนะครับ ก็คิดว่าทุกภาคส่วนครับรวมไปถึงทุกชนิดกีฬา ในการเตรียมพร้อมความพร้อมอย่างมากแล้วนะครับ ก็ขอเรียนชวนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังมีสุขภาพของตนเองด้วยนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.